ใกล้ถึงบัฟฟาโลยังครับ
ใกล้แล้วครับ อีกประมาณเอ่อยี่สิบโลยี่สิบไมล์ ถึง
แล้วไปทำไมครับ
ฮะ
ไปทำไมครับ
ไปดูน้ำตกไนแองการา Falls
มีประโยชน์กับละครยังไงครับ
ก็เราจะได้รู้ว่าน้ำตกนั้นน่ะมันของ จากที่สูงลงตกที่ต่ำเพราะเราทำเรื่องไอแซคนิวตัน เป็นว่าในเรื่องการแรงโน้มถ่วงเป็นหลักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราซึ้ง ตรึงเข้าไปในดวงจิตว่า gravity นั้นสำคัญขนาดไหน
อ๋อครับครับครับ
Sixty-nine, on right.
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อยู่ฝั่งนู้น
อ่า ชื่อ Knight K N I
นี่ไงไนอิน
G H T
ไหน
นั่นไง
ไหน
ไหน
ไนอินเนี่ยนี่ไง
ไหน
K N I G H T นั่นไงสีม่วงๆนั่นไง
โอ้ใช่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  โอเค
ไหน
นี่ข้างหลังเราเลยสีม่วง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
นี่ฮะ
ไหน
นี่ฮะนี่นี่
นี่ไงไนอินนี่ไง
ไหน
นี่ไงนี่ไง
สีเหลืองๆเนี่ยฮะ
ข้างหน้านี้เอง
เฮ้ยระวังบอกให้เลี้ยวซ้ายไว้
ฝ่าไฟแดง
ไฟแดงเหรอ ใช่ป่ะ
Sorry sorry ครับ ทางนู้นครับ ทางนู้นลึกครับทางนู้นลึก แหลมแหลมมากครับ
ก็ this is Niagara Falls แต่ข้างหลังนี่คือจะเห็นว่าคนมาถ่ายกันเยอะแยะหมดเลย นี่ขณะนี้เราอยู่ฝั่งอเมริกาฝั่งนิวยอร์กนะครับ ฝั่งอเมริกา แต่ฝั่งขนู้นน่ะลองแพนไปดูนั่นฝั่งนู้นนั่นคือฝั่งแคนาดา เพราะฉะนั้นการที่จะมาดู Niagara Falls ให้สวยถึงพริกถึงขิงแล้ว มันจะต้องไปดูที่ฝั่งขนู้นซึ่งข้าพเจ้าเคยไปดูมาแล้วนะครับที่ตอนสมัยไปโทรอนโต ดูซะ ฝั่งนี้ดูไม่เท่าไหร่หรอกจืดๆเพราะไอ้ไอ้การพยายามทำสะพานไปที่จุดตรงนู้นเพื่อจะให้เห็นได้สวยงามได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแคนาดาได้เต็มๆแคนาดาได้เต็มๆครับ
อืม นี่เปรียบเทียบได้กับเขาพระวิหารของเราหรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้
เขมรไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าถ้าจะให้เปรียบก็คงจะเป็นด่านเจดีย์สามองค์ครับประมาณ นั่งเรือ มานั่งเรือคนละสิบห้าบาท
ตอนนี้ ขากลับนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีนะมาชายแดนพอดีได้เห็นฝั่งแคนาดาด้วยคือฝั่งโน้นนะครับ
อ่ะไม่ใช่ฝั่งลาวเหรอ
ไม่ใช่ฮะที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำโขงนะฮะ
นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ
หนองคายนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นครับโธ่ ก็หลงกลไปด้วย
เดี๋ยวเราจะขึ้น สายร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ที่เห็นก็คืออีสานพาสนะครับ E Pass นี่คืออีสานพาส
ใช่ no crash นี่นี่คือห้ามแคทแรดออกไปข้างนอกทาง แต่ว่าห้ามแคทแรดออกนอกทางเดี๋ยวตกเจ็บ
พี่ติวจริงจังมั้งครับเนี่ย
ฮะจริงจังมากนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันแปลว่า no cat แรด
อืม
ควันนี่ไงเลยนะฮะ
อะไรฮะควัน
นู่นนะ
อ๋อตรงนู้นเลยเราก็จะมาถึงด่านเก็บตังค์อีกแล้วครับ
หนึ่งเหรียญนะครับเมื่อกี้
ก็บอกว่าเรามี Easy Pass
เรามีตั้งแต่เมื่อไหร่
มันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมันอาจจะโดนต้วมก็ได้นะครับ
เรา
crash
Easy Pass แล้วกับ Cash
แคทแรด receive เขาคือยินดีที่จะรับคนแคทแรดได้
On the way here he said I had Easy Pass right Okay thank you
ฮะทำไมเรามีอ่ะ
หรือว่าคน มาคันก่อน จัดการให้เหรอ
เป็นไปได้นะ มาเท็กซัสแล้วก็มาเที่ยวตรงนี้แล้วก็กลับไป เออ ชีวิตงงๆ